หลายๆคนเนี่ยไม่เคยรู้สิ่งนี้ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าโกโก้กับช็อกโกแลตมันเชื่อมโยงกันยังไง บางคนยังหลงว่าจะสั่งอ่ะจะสั่งโกโก้หรือช็อกโกแลต ถ้าเป็นอาหารหรือเครื่องดื่ม พูดง่ายเราแปรรูปแล้วยังไงเราก็ต้องเรียกมันว่าช็อกโกแลต จริงเหรอ นี่ช็อกโกแลตของภูเก็ตจริงๆเหรอ มันมีพื้นที่ตรงไหนปลูกเหรอ แต่จริงๆแล้วของสมาชิกเราปลูกทั้งสามอำเภอเลย มีไป แปดพัน ต้นแล้ว ประเทศเราอ่ะก็มีช็อกโกแลตที่ผลิตเองได้